สวัสดีครับ มาซื้อเหล้านะครับวันนี้ CU นะครับ CU มา CU อ๋อ
เคลม
มีเข้ามาเยอะไหมครับพี่ มีเข้ามาเยอะไหม
สามทั้งหมดสามขวด
ทั้งหมด3ขวด จะเข้ามาอีกไหมครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ใช่ไหม
ได้โอเค
อ๋อ
อ่ะ
พี่เจ้าของร้านพูดไทยได้นะครับ
กี่
เอาไปลงในคลิป
เอากี่ขวดนะ
ถ้าเกิดว่าจะเอาเพิ่มได้ไหม
พรุ่งนี้ กี่ขวด
สัก 4-5 ขวดอย่างนี้ได้ไหมครับ
สี่ห้าขวดโอเค
ได้
อืม
ขวดละ10,000อันนี้ 15,000ใช่ไหมครับ
15,000
อันนี้ 15,000 วอน 15,000 วอนของสกอตแลนด์
อ๋อ
สวยสวย โอเคครับ เป็นเหล้าสกอตแลนด์นะครับ ขายในเกาหลี ถือว่าถูกถูกถูกมากครับ 15,000 วอน เป็นเงินไทยก็300กว่าบาทครับยี่ห้อนี้ เพราะว่าอย่างอื่นมันแพงหมดเลย พวกบาเลนไทน์นี่ก็39,000เหล้าเกาหลีนะครับ เหล้าในประเทศเกาหลี โอเคครับผม